ไม่ไม่ได้อีกของไม่ได้อีกค่ะ
แม่คุณจะแตกไงถูกไปไหม
ซึ่งไปกล่าวก็ไปได้ไอ้ข้างบน
อืม
เอาไม้กวน
ถูกไหม
ได้
เดี๋ยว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 
คุณมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ให้ช่วยกดนอกขึ้นถึงก่อนกดต้นถึงเราโอ้กันนะ
คนที่อยากได้ถ้าถึงรอบก่อนไหม
อ่าปัญหาที่ว่ามันโมเดลนะนะคะ
เอ้ยเอาลมออกนี่
น่าคุณบิ๊กไม่ได้จะเอาอะไรเนี่ย
เอาลมออกก่อนคุณแล้วก็ผูกนี้หมุนข้าง
กันคูณหก
คุณนกเดี๋ยวพี่ฝากกระเป๋าไว้ใน
ได้ค่ะ ได้ค่ะฝากเลยค่ะฝากให้เราเลย
เอาไปให้ที่ร้านสิ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ที่ร้าน
หนัก
เอาไปแค่อย่างเดียว
เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยกัน
เอาข้าวไหม เอาแบบตัวเองอะ เนี่ยเรามาเพื่ออะไรวะ
ผู้ประสบภัยอะไรลุงแอด
นะ
เออไม่ปลื้มนี่นะคะ
ผู้ประสบภัยอะไรเนี่ยที่เราจะไปช่วยกัน
อันนี้คืออันนี้คือคือ
คนใจ
ผู้ประสบ
ปูน
ประสบ
ภัย
ค่ะแล้วก็ทราย
ภัยหลงป่า เดี๋ยวต้องตามไปช่วยอีก
นะคะ
ร้อยแบ่ง
สิบคน
แล้วเราก็จะมีน้ำค่ะเอาไปนะ
เมื่อกี้เรามาถุงเดียวเลยอ่ะอันนี้